การสร้างหน้าเพจเว็บไซต์ และการเชื่อมลิ้งก์ไปยังหน้าเพจที่เราสร้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ทุกท่านคลิกมาที่เมนูหน้าเพจนะครับ ตอนนี้ก็จะมีอยู่หนึ่งหน้านะครับ ก็คือหน้าเพจ1นะครับ ก็คือหน้าแรกนั่นเองนะครับ ก็คือหน้าในส่วนของตรงนี้นะครับ ที่ระบบได้สร้างไว้ให้นะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ง่ายๆเลยก็คลิกนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ คลิกขวาเอาเมาส์ไปวางตรงที่รูปนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็มันจะขึ้นเมนูแบบนี้นะครับ ให้เลือกเมนูทำซ้ำนะครับ มันก็จะมีคำว่าหน้าที่2โผล่ออกมานะครับ ก็คือหน้าเพจ1คัดลอกนะครับ ให้เราเอาเมาส์คลิกเข้ามาตรงที่เมนูหน้าเพจ1คัดลอกเลยครับโอเค ตอนนี้ก็คือการทำงานอยู่ที่หน้าเพจ1คัดลอกนะครับ การทำงานของเราก็อยู่ตรงหน้านี้นะครับ ให้เราคลิกขวานะครับ ตอนนี้เราจะทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น about นะครับ ชื่อเมนู about อาจจะเป็นภาษาไทยเลยก็ได้นะครับ เกี่ยวกับเรานะครับ เกี่ยวกับเรา แล้วก็หน้าเพจตรงนี้นะครับ ชื่อเพจเว็บไซต์เนี่ย ชื่อหน้าไฟล์เนี่ย ชื่อไฟล์เนี่ย ให้เราตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับคำว่า about โอเค ตรงนี้ก็คือไอคอน favicon ก็คือไอคอนตรงนี้นะครับ เห็นโลโก้ของบริษัทไหมครับก็คือมันจะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับ ส่วนคำว่าเกี่ยวกับเราเนี่ยก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือส่วนนี้นี่ผมชี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันจริงๆนะครับ เวลาตอนสร้างเสร็จนะครับเราอัปโหลด favicon ไปนะครับสมมุติเราเอาโลโก้ตัวนี้นะครับ QR code ตรงนี้ก็คือคำค้นหาของหน้าเพจนะครับ ให้ระบุประมาณ 5 คำค้นหานะครับ แล้วก็คั่นด้วยคอมมานะครับผมใส่ให้เลยนะครับ ผมก็สมมติว่าเราทำเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างนะครับให้ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็คั่นแต่ละคำด้วยคอมมานะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือ description ก็คือรายละเอียดของหน้าเพจนั้นๆนะครับ ให้เราใส่สักประมาณ 2 หน้านะครับ ว่าเราทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรให้เราใส่สักประมาณบรรทัดครึ่งถึง2บรรทัดนะครับ ว่าเราทำเป็นอธิบายเกี่ยวกับธุรกิจของเราว่าเราทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็จะประมาณนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกนะครับ พอกดเราบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตรงนี้คือเราทำงานอยู่หน้าเพจเกี่ยวกับเรานะครับ เราสามารถดีไซน์ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะดีไซน์หน้า about ให้ดูก่อนนะครับ ให้ดูตรงนี้อันไหนส่วนไหนเราไม่ใช้เราก็ลบก่อนนะครับ ถ้าเราอยากลบ เราจะลบส่วนสไลด์ออกนะครับ อาจจะคลิกเปลี่ยนโหมดนะครับ เปลี่ยนโหมด ตรงนี้ถ้าเราเปลี่ยนโหมดมาเป็นโหมดโค้ดเนี่ย ตรงนี้คือโหมดการเขียนโค้ดนะครับ มันจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับ layer ต่างๆ ให้เราดูนะครับ ว่าตอนนี้เราทำอยู่ layer ไหนนะครับ ตรงนี้ เราจะเอาส่วนของสไลด์ออกนะครับ ตรงนี้คือการสไลด์นะครับ เราจะเอาออกนะครับ ปึ๊บ เอาออก ให้มันเหลือ เอาออกหมดเลยก็ได้ ปึ๊บ ปึ๊บ พอเราคลิกในส่วนของ content ออกหมดแล้ว มันก็จะเหลือส่วนหัวก็คือส่วนเมนู แล้วก็ส่วน footer นะครับ footer ของเว็บไซต์ ต่อมาเราจะมาเพิ่ม content ในส่วนของ about นะครับ ให้เราคลิกในมาเปลี่ยนมาในโหมดแก้ไขนะครับ โหมดแก้ไข ตัวนี้คือโหมดการออกแบบการเขียนโค้ดนะครับ เรามาโหมดแก้ไขปุ๊บ แล้วก็ค่อยๆเอาเมาส์มาวางข้างล่าง layer ของเมนูส่วนบนนะครับ กดปุ่มบวกครับ พอกดปุ่มบวกปุ๊บ ระบบก็จะมีดีไซน์ที่สำเร็จมาให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนประเภทได้ เรามาคลิกตรง All ก่อนครับ ก็คือดีไซน์ที่ระบบมีไว้ให้ ปั๊บ คลิกแล้วก็เปลี่ยนเป็นคำว่าเกี่ยวกับเรา โอเค ต่อมาจะปกติถ้าในระบบจะมีปุ่มบันทึกตรงนี้นะครับ ถ้าระบบเต็มนะครับ ตัวระบบเต็มแบบ full option ก็จะมีปุ่มบันทึกตรงนี้นะครับ ต่อมาให้กดปุ่มบันทึกตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับ ข้างๆคำว่าเผยแพร่นะครับ ต่อมานะครับ ให้มาที่หน้าเพจหนึ่งหน้าเพจหนึ่งก่อนนะครับ หน้าเพจหนึ่งคลิก ตอนนี้เราทำงานอยู่หน้าเพจหนึ่งนะครับ ต่อมาการเชื่อมลิงก์ก็คือเราเอาเมาส์ไปวางตรงที่เมนูคำว่า about นะครับ ก็จะมีปุ่มลิงก์ขึ้นมานะครับ ก็จะมีไอคอนลิงก์นะครับ คลิกเลยครับ เปลี่ยนลิงก์ เปลี่ยนลิงก์ ถ้าเราจะใช้แบบ URL แบบตรงๆ ก็คือระบุชื่อ URL ไปได้เลย ลิงก์ไปที่หน้าอื่นๆ ข้างนอกได้ แต่ถ้าเราจะระบุให้ยังไปหน้าที่เราสร้างเมื่อสักครู่เนี่ย ให้เรากดเลยครับ เลือกนะครับ เลือก ก็คือหน้าเพจเกี่ยวกับเรานะครับ กด save ครับ นะครับโอเคกรณีถ้าเรามีเมนูเป็น dropdown นะครับ ให้เราคลิกนะครับ คลิกสมมุตินะครับ คลิกปึ๊บ dropdown ของเราก็จะออกมานะครับ เราจะลิงก์หน้าเพจ 404 เพจเนี่ยไปที่หน้า about ให้เราดับเบิลคลิกนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกให้มันคลุมดำแบบนี้นะครับ คลุมดำแล้วก็คลิก ลิงก์ ปุ่มลิงก์นะครับ แล้วก็เลือกหน้าเพจ นะครับ คลิกเลือกหน้าเพจ ไปที่หน้าเกี่ยวกับเรา นะครับ แล้วก็กดเซฟ โอเค เรียบร้อยนะครับ มาให้เรากดเผยแพร่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านกันนะครับ เราไปดูหน้าบ้านกันนะครับ ให้ระบบรันก่อน ตัวนี้คือหน้าเพจหนึ่งนะครับ <coughs> หน้าเพจหนึ่ง ปึ๊บเราลองคลิกปุ่มหน้า about ดูครับ มันก็จะมาหน้าที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะครับ เห็นไหมนะครับ มันก็จะมา ที่หน้าที่เราสร้าง about เมื่อสักครู่นะครับ ก็คือหน้านี้นั่นเอง นะครับ ก็คือหน้านี้นั่นเองนะครับ ส่วนไอคอนที่เราอัปโหลดตรงนี้ก็คือ favicon นะครับ สังเกตเดี๋ยวดูนะครับ นี่นะครับก็คือ คำว่าเกี่ยวกับเราก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับไอคอนที่เรารูปภาพที่เรา คลิกอัปโหลดไปมันก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับ ส่วนชื่อไฟล์ที่เราสร้างเนี่ยก็คือ about.html เนี่ยก็คือชื่อตรงนี้นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ติดปัญหานะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ